เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม เป็นประธานเปิดโครงการพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์เสริมสร้างสังคมสุขภาวะ พร้อมงานเสวนาวิชาการงานสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม วันนี้ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม เป็นประธานเปิดโครงการพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์ เสริมสร้างสังคมสุขภาวะ งานเสวนาวิชาการงานสาธารณสงเคราะห์ พร้อมกับมอบพัดเกียรติคุณ ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่พระสงฆ์นักการสาธารณสงเคราะห์ต้นแบบการนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาความสำคัญตอนหนึ่งว่า งานสาธารณสงเคราะห์คือการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนกำหนดกรอบในการดำเนินงาน4ด้านคือ สงเคราะห์เกื้อกูล พัฒนาและบูรณาการ ซึ่งการบูรณาการนั้นถือว่ามีส่วนสำคัญ เนื่องจากการทำงานสาธารณสงเคราะห์มีความจำเป็นต้องบูรณาการงานคณะสงฆ์ทั้งงานด้านการปกครอง ด้านการศาสนศึกษา ด้านการศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา การสาธารณูปการ รวมทั้งต้องบูรณาการทำงานกับภาคีเครือข่าย โดยภายหลังพิธีเปิด มีผู้ทรงคุณวุฒิได้ร่วมปาฐกถา บรรยายพิเศษ และเสวนาตลอดทั้งวัน อาทิ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายสิบบวรแก้วงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตลอดจนพระเถระมากความสามารถร่วมขับเคลื่อนงานสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม